ตรงนี้มีผักอะไร ผักบุ้ง ผักแว่น ข้างในเข้าไปเป็น เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆนี้ ผักบุ้ง ผักแว่น แล้วก็ สาหร่ายหางกระรอกเหมือนเดิม แล้วก็ต้นหญ้าด้วย ผักอีหินอยู่ข้างในรีบๆ มองไม่ค่อยเห็นอยู่ไกลไป ชมทุ่งตอนกลับบ้าน ไม่มีบันได ก็โดดข้ามไปดิ อุ้ยดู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 แมลงปอเต็มเลยเนี่ย เห็นไหม ดราก้อนไฟ ดราก้อนไฟบินเต็มเลย สองตาหลานนำหน้ารีบๆไปอีกแล้ว ดูในทุ่งนานะคะ มีน้ำมีสาหร่ายด้วย มีเยอะเลยนะคะ สาหร่ายหางกระรอกก็มีแต่เดี๋ยวยังไม่เจอ แต่ถ้าเจอแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้เป็นสาหร่ายอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวไปดูจุดไหนที่มีสาหร่ายหางกระรอก อ๋อ นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูสาหร่ายหางกระรอก เขียวๆอยู่ข้างล่าง โอเค เห็นแวบๆ แล้วก็มีจอก มีจอกมีแหนอยู่ในน้ำในทุ่งนาเรา อ๋อ ตรงนี้เห็นชัดเลยสาหร่ายหางกระรอก แล้วก็มีปลาเล็กๆ มีแมลงบินไปบินมา บินหนีเราไปแล้ว น้องเนยกับคุณตาไปก่อนละ นี่ตรงนี้สลายหางกระรอกสวยๆเลย อย่างงามเลยค่ะ แล้วก็มีสลายน้ำอีก ออกดอกแล้วด้วย ตรงนี้คันแทขาด ตั้งแต่ตอนน้ำท่วม เลยน้ำไหลตลอด แต่น้ำในนาข้าวก็ยังเยอะอยู่เราก็เลยไม่ต้องปิดก็ได้ เอาละปิดวิดีโอ ตรงนี้จะมีผักอีหินนะคะเขาเรียกผักอีหิน คือตรงนี้ ดูหน่อยภาพไม่ค่อยชัด ผักอีหิน และข้างล่างก็เป็นสาหร่ายหางกระรอก พร้อมกับปลาซิวตัวน้อยๆวิ่งผ่านไปเมื่อกี้ ปลาซิวหายไปไหนแล้วเห็นแต่สาหร่ายแล้ว สาหร่ายอยู่ในนาข้าว มีทั้งผักบุ้ง เราพยายามมองหาปลา ตัวน้อยๆทุกทีมีอยู่ ได้ยินเสียงคนแล้วหายไปเลย หาอะไรมาดูสาหร่ายหางกระรอกเยอะๆตรงนี้มีผักอีหินด้วย
มาต่อยเร็วๆเดี๋ยวมาแต่เช้า
อันนี้คือผักอีหิน
เร็วๆ
ไปก่อนเด็กเรียก